Longtun Time ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาอัปเดตหุ้น TISCO ตามที่เพื่อนๆขอกันมา หลังจากที่ผมได้อัปเดตภาพรวมของหุ้นกลุ่มแบงก์ไตรมาสที่หนึ่งปีหกแปดไปก่อนหน้านี้นะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันว่า Tisco ที่ทำกำไรในไตรมาสที่หนึ่งปีหกแปดลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง แล้วในอนาคตมีแนวโน้มไปทางไหน และใครที่เหมาะกับการลงทุนหุ้น Tisco ขอชวนเพื่อนๆมาคุยและวิเคราะห์กันครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจทางด้านการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มาเช็คผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งปีหกแปดของ Tisco กันก่อนนะครับ Tisco มีรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ year on year เป็นการเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งปีหกเจ็ดนะครับ โดยสาเหตุที่รายได้ส่วนนี้ลดลง Tisco บอกว่ามาจากการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง แล้วก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ผ่านโครงการคุณสู้เราช่วยของรัฐบาล จึงทำให้ Tisco ได้รับส่วนต่างกำไรจากดอกเบี้ยลดลง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Tisco มีรายได้จากค่าธรรมเนียมและบริการ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ Tisco ได้ออกกองทุนรวมใหม่เพิ่มเติม ทำให้มีรายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น และก็มีรายได้จากค่านายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ เมื่อรวมรายได้อื่นๆแล้ว Tisco มีรายได้รวมทั้งหมด สี่พันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท ลดลงไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูในส่วนของรายจ่ายกันบ้าง Tisco มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ลดลงไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีการตั้งผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทาง Tisco บอกว่าที่ตั้งสูงไว้ก็เพื่อรองรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ หลังจากที่รายได้หักค่าใช้จ่าย หักภาษี และรายการอื่นแล้วทำให้ Tisco มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ลดลงไป ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าถ้าดูงบกำไรขาดทุนในส่วนของรายได้ที่ลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากเมื่อเทียบกับภาวะเศรษฐกิจไทยในไตรมาสหนึ่งปี หกแปด ที่ผ่านมา ซึ่งทาง Tisco ยังสามารถควบคุมลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานในอัตราที่สูงกว่ารายได้ที่ลดลงด้วย แต่ว่าทาง Tisco นั้นได้ตั้งสำรองหนี้ไว้สูง จึงกดดันทำให้กำไรสุทธิลดลงไปถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นเราลองมาดูคุณภาพหนี้ของ Tisco กันบ้างว่าเป็นยังไงในการจัดชั้นลูกหนี้ณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หกแปด ครับ ซึ่ง Tisco มีสินเชื่อที่มีการด้อยค่าเครดิตก็คือหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล นะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว เป็นการเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะครับ เป็นอัตราการเพิ่มขึ้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ทาง Tisco ได้ตั้งสำรองหนี้เอาไว้ แปดพันหกร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ทำให้มีอัตราส่วนค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิต หรือ coverage ratio อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเรามองว่า Tisco เป็นธนาคารที่มีการบริหารแบบรัดกุม มีการตั้งสำรองหนี้สูงมาตลอด แต่ในไตรมาสนี้มีการตั้งสำรองในอัตราที่ชะลอตัวลง ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นสัญญาณบวกที่ดีที่ธนาคารอาจจะมองว่ามีแนวโน้มในการบริหารจัดการหนี้เสียที่ดีขึ้นได้ครับ แต่ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่ต้องดูกันนะครับก็คือ สินเชื่อชั้นที่สองที่ต้องเฝ้าระวัง ซึ่งคิดเป็นมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แบบนี้ก็อาจจะมองได้ว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะลดความเสียหายจากหนี้เสียลงได้บ้างครับ ซึ่งดูแล้วน่าจะสอดคล้องกับการตั้งสำรองหนี้ในอัตราที่ชะลอตัวลงของ Tisco ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้เช็คผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งของ Tisco กันแล้ว เรามาดูการวิเคราะห์จากโบรกเกอร์กันบ้างครับ มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก สิบหก โบรก มีแค่สองโบรกแนะนำซื้อ มีอยู่ถึง สิบสาม โบรกที่แนะนำถือ แล้วก็มีอยู่หนึ่งโบรกที่แนะนำขายครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมปี หกแปด ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าผมใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของโบรก เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบหกสตางค์ จะทำให้มี upside แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถ้าใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุด เก้าสิบ บาท ก็พลิกเป็น downside ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สำหรับโบรกที่แนะนำให้ถือและขาย ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ โบรกนะครับ มองว่า เศรษฐกิจไทยอ่อนแอมากหนี้ครัวเรือนอยู่ในระดับที่สูง ซึ่งจะทำให้ธุรกิจสินเชื่อของ Tisco โตลดลง และจะเสี่ยงทำให้หนี้เสียเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งจะทำให้ Tisco ต้องตั้งสำรองหนี้เสียไว้เพิ่มขึ้น และถ้าหากธนาคารแห่งประเทศไทยปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงอีก ก็จะทำให้ Tisco มีส่วนต่างกำไรจากดอกเบี้ยลดลง ปัจจัยลบต่างๆพวกนี้จะกดดันทำให้กำไรของ Tisco ลดลงได้อีกครับ ส่วนความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ซื้อ ซึ่งมีอยู่สองโบรกนะครับ มองว่า Tisco สามารถประคองตัวไว้ได้ในภาวะเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวต่ำ โดยมีการบริหารความเสี่ยงแบบเข้มข้น ด้วยการตั้งสำรองหนี้สูง แต่ยังคงให้อัตราเงินปันผลที่สูงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ให้ความเห็นประมาณเท่านี้เลยครับ เราลองมาดูการวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ เอ ไอ กันบ้าง จากเว็บไซต์ deepscope ดอท คอม ซึ่งเขาให้คะแนนด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ หกสิบเก้า จากร้อยคะแนนเต็ม และโมเมนตัมทางเทคนิคอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนจากร้อยคะแนนเต็ม โดย Deepscope มองว่า หุ้น Tisco มีจุดเด่นด้านปัจจัยพื้นฐาน ในส่วนของประสิทธิภาพในการทำกำไร และให้ผลตอบแทนแก่ผู้ถือหุ้นที่สูง แต่ถ้ามองในด้านเทคนิค ราคาหุ้นมีแนวโน้มเป็นขาลงในระยะสั้นถึงกลาง ก็เป็นการวิเคราะห์หุ้นอีกรูปแบบหนึ่งที่ให้เรานำไปพิจารณาได้ครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า Deepscope เป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้น โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มานำเสนอหุ้นในหลายๆมุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ หนึ่ง ปี ใส่โค้ด แอล ที ที รับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาสรุปหุ้น Tisco กันครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลใน อี พี นี้ เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย มีความไม่แน่นอนสูงมาก จากสงครามการค้าที่สหรัฐต้องการเจรจาภาษีศุลกากรกับประเทศคู่ค้าทั่วโลก ดังนั้นในปี หกแปด ผมจึงมองว่า Tisco น่าจะเน้นประคองตัวให้ผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปก่อนครับ แต่โดยส่วนตัวลึกๆนะครับ ผมอยากจะเห็น Tisco เนี่ยนะฮะ เพิ่มธุรกิจใหม่ๆเข้าไป ที่สามารถทำรายได้และกำไร โดยไม่ต้องพึ่งพาเศรษฐกิจในประเทศมากเกินไป ซึ่งถ้าหาก Tisco ทำได้ก็น่าจะเป็นผลดีกับธุรกิจและผู้ลงทุนด้วยนะครับ เรากลับมาคุยเรื่องสงครามการค้ากันนิดนึงครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้ ตลาดค่อนข้างจะมองบวกแล้วว่าสหรัฐจะเจรจากับคู่ค้าในทิศทางที่ดีได้ สมมุติว่าผมมองบวกตามตลาด และถ้าประเทศไทยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกต้องที่ทำให้หนี้ครัวเรือนลดลง ประชาชนมีกำลังซื้อมากขึ้น สมมุติว่าถ้าโชคดีแบบนี้นะครับ ปี หกเก้า Tisco น่าจะเร่งเครื่องทำยอดขายและกำไรกลับมาเติบโตได้ดีครับ ก่อนจะจบกันนะครับ ผมขอสรุปการแปลความหมายข้อมูลสำคัญในส่วนนี้ของ Tisco ในวันที่ สอง พฤษภาคมปี หกแปด กันนิดนึงครับ Tisco มีจุดแข็งอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือ หนึ่ง ให้อัตราเงินปันผลที่สูง เจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าเบต้าที่ต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า ซึ่งค่าเบต้าเป็นการบอกถึงความผันผวนของราคาหุ้นเมื่อเทียบกับตลาดนะครับ ถ้าค่าเบต้าต่ำก็แสดงว่าราคาหุ้นมีความผันผวนต่ำครับ ส่วนจุดอ่อนของ Tisco ก็มีสองส่วนนะครับก็คือ หนึ่ง ค่า พี บี วี ที่สูงถึง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เท่า เป็นค่าที่สูงเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นๆ ซึ่งอาจจะถูกมองได้ว่าราคาหุ้นสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีมากพอสมควรครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือค่า พี อี ที่ต่ำ ซึ่งอาจจะถูกมองว่าไม่ใช่หุ้นราคาที่ถูก แต่ตลาดไม่คาดหวังการเติบโตของ Tisco ในระยะสั้นครับ โดยสรุปนะครับ หุ้น Tisco น่าจะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการถือหุ้นความเสี่ยงต่ำ ไม่เน้นเก็งกำไร หรือคาดหวังการเติบโตที่สูงมากเกินไป แต่หวังรายได้สม่ำเสมอจากเงินปันผลที่สามารถถือยาวได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าหุ้น Tisco เป็นยังไงกันบ้าง น่าถือสะสมหรือเปล่า หรือดูแล้วไม่น่าสนใจ ก็ลองแวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ผมอยากฟังความเห็นจากเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ สำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ Longtun Time ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ